อ้าวส่งงานลงสีครับ เปิดเครื่องแล้วนะครับ บูตเครื่องไม่ถึงหนึ่งนาที พร้อมใช้งาน นะครับ มาดูว่ารุ่นไหนครับเร็วปรุดปราดนะฮะ ใช้ เอส เอส ดี นี่แรมแปดจิก ดี ดี อาร์ สาม เห็นไหม ซี พี ยู แค่ Core ไอ สาม นะครับ สี่หนึ่งหกศูนย์ เองนะ ฮาร์ดดิสก์ก็ เอส เอส ดี บวก ฮาร์ดดิสก์อีกหนึ่งเทราไบต์นะครับสองห้าหกบวกหนึ่งเทราไบต์ นะเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนบอร์ดให้ใหม่เลย นะบอร์ดมีปัญหาดีนะ อืมเปลี่ยน เปลี่ยนอย่างเดียว นะมีประกันเปลี่ยน อ่า นี่ print test เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยครับผม